สวมใส่พร้อมกันกับนวัตกรรมล่าสุดเพื่อสุขภาพ สูดอากาศสะอาดสดชื่นได้ทุกที่ มั่นใจทุกครั้งที่ได้สวมใส่ ด้วยหน้ากากฟอกอากาศ PuriCare Generation 2 จาก LG The New Wearable Air Purifier สูดอากาศสะอาดสดชื่นกว่า มั่นใจได้ทุกที่ และทุกครั้งที่ได้สวมใส่เทคโนโลยีล่าสุดจาก LG ที่ให้คุณสูดอากาศสดชื่น สะอาดมั่นใจในทุกกิจกรรมของคุณ พัดลมคู่ที่ฝังมาในหน้ากาก ให้คุณหายใจภายใต้หน้ากากได้อย่างสบาย ล้ำกว่าด้วยไมโครโฟนฝังภายใต้หน้ากาก ให้คุณสนทนาได้อย่างอิสระ หรือเชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์ประชุมออนไลน์ ปล่อยลมผ่านแผ่นฟอกเฮปาที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก ผลการรับรองการกำจัดฝุ่นละออง สารก่อภูมิแพ้ แบคทีเรีย ไวรัสได้จริง และด้วยดีไซน์เรียบโก้แบบฉบับมินิมอล ให้คุณมั่นใจทุกครั้งที่สวมใส่ เฉิดฉายและเปล่งประกายความเป็นคุณได้ ภายใต้หน้ากากที่ล้ำที่สุดแห่งยุค สุดยอดเทคโนโลยีจาก LG นวัตกรรมเพื่อสุขภาพที่ล้ำกว่าใคร ให้คุณปลอดภัยจากโรคร้ายที่อาจทำลายคุณ LG PuriCare Wearable Air Purifier Generation 2 มีจำหน่ายแล้วที่ Thaimart